ท่านเพื่อขอบคุณแล้วก็ขอพระพรจากท่านนะครับ แล้วก็เราก็เรียนยืนยันกับท่านว่าพวกเราทุกคนจะทำหน้าที่แทนคนไทยให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้เพื่อเกียรติคุณของ ชาติบ้านเมืองเราครับแล้วก็ขออนุญาตรวมทั้งเพื่อ ทำหน้าที่สนองนโยบายของรัฐบาลด้วยครับ
ต้องแบบขอคือถ้าพาสเร็วเนี่ยพาสแข่งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งคือถ้าผลงานเหรียญทองมาแล้วเดี๋ยวลองขอเหล่าและคนก็ยังดี เดี๋ยวแต่ยังไม่รับปากนะแต่ของ จูนคุณสอน อย่าถือเป็นการให้โอวาทนะครับถือเป็นการคุยกัน น้องทหารก็นั่งกันเนี่ยแหละสบายๆเอาที่สบายลองสร้างสบายสบายยังไง นะสบคตอนนั้นพี่รับผิดชอบสบควอลเลย์จะซ้อมกันก็มาขอให้พี่ช่วยผ่อนคลายให้ก็เลยได้รู้จักกับทาง ดีใจนะครับจริงๆยินดีแล้วก็ได้เชิญทีมงานของผมมาร่วมต้อนรับด้วยนะครับซึ่งทีมงานก็ส่วนใหญ่นักธุรกิจก็ทีมวอลเลย์